ทำคลิปนะครับผมที่เกี่ยวกับน้องหมาครับผมนะถูกวันนี้พี่เรามาถูกทางไหม
ไม่ถูก
อ่า
หมากูตัวเมีย
โอเคนะผมสวัสดีทุกคนกันเลยนะครับทุกคนนะอยู่ผม โอเคนะผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมนะคือวันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับผมที่เกี่ยวกับน้องหมาครับผมนะก็คือว่าคลิปก่อนที่ผมได้ลงไปคนก็ถามหาน้องหมาแล้วก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนะผมก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเนี่ยผมจะมาทำเป็น อี พี ถ้าผมพาน้องหมาไปหาหมอเนี่ยผมก็จะทำเป็น อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็เลยอันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วผมนะของหมาน้อยผมทุกคนครับคลิปก่อนเราก็โทรหาพี่โอนะครับผมให้พาไปหาหมอแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นตอนไปหาหมอแล้วนะจะเป็นยังไงกันก็ไปดูกันนะผมนะผมก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยกด subscribe และติดตามให้ผมด้วยนะผมนะก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้ผมขอหาเงินเป็นค่าน้ำมันพาน้องหมาไปหาหมอก่อนดูนะผมนะ นี่ครับพาหมาน้อยครับดูครับ ไม่รู้จะหมดถึงหมื่นไหมนะครับดูทรงเนี่ย ต้องไปทำอะไรไปเอ็กซเรย์แล้วก็ไปถามไปให้ดูครับ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็ไม่รู้จะหลงทางหรือเปล่านะครับมาคุยเรื่องที่หลังนะครับทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะได้ลงหลังที่หลังเสร็จแล้วครับผมคลิปเนี้ยเดี๋ยวลงเป็นคลิปไปนะครับตอนนี้ก็ ถูกวันนี้พี่เรามาถูกทางไหม
ไม่ถูก
อ่า <laughs> ก็ไม่รู้หมายเป็นยังไงนะมันจะหนาแอร์ตายหรือเปล่านะครับผมไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จะหมดเท่าไหร่ครับคลิปนี้ไม่เป็นไรครับ หาใหม่ได้โอเคครับเดี๋ยวเจอกันโรงพยาบาลนู่นครับอันนี้มันคลิปที่สองนะครับอ่าพี่โยครับพี่โยถ้าปล่อยกูกลับเองครับดูดิครับแม่งไม่ไปส่งกูด้วยครับดูเอาละกันนะครับทุกคนโอเคนะผมนะก็ตอนต้นเราก็ดูไปแล้วนะผมนะผมก็ถ่ายจากคลิปต่ออันนั้นมาเลยก็คือว่าจากคลิปที่แบบไปดูหมาแล้วพาไปคลินิกที่บ้านก็หมอก็แบบว่าให้ส่งไปโรงพยาบาลใหญ่เลยก็ต้องส่งไปโรงพยาบาลใหญ่นะครับผมนะก็ให้พี่โยมารับแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปโรงพยาบาลนู่นนะไม่รู้เหมือนกันว่า
หาหมา
ผมจะโดนเท่าไหร่ดูนะครับเออตอนแรกเลยผมคิดว่าประมาณแบบสักอ่ะเต็มที่ผมให้หกพันอ่ะเต็มที่ผมให้หกพันทุกคนนะก็เดี๋ยวไปดูว่าคลิปนี้ นะผมค่ารักษาจะกี่บาททุกคนครับ ตอนไหนก็เป็นอีกคลิปหาย นี่นอนหลับแล้วครับเมื่อกี้ก็ขี้แตกครับผมก็เอายัดปากพี่โยแล้วนะครับพี่โยเพิ่งพูดมากนะครับผมนะเดี๋ยวจะถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับอีกประมาณสักสี่ห้าชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับเนี่ยถึงแล้ว เร็วจริงๆครับนี่นะครับตอนนี้ก็ถึงแล้วถ่ายดูดิ เร็ว ตรงไหนครับผม
มาหา
เดี๋ยวจะบอก
นี่นี่นี่
โดนรถเหยียบครับ
มานี่ไหม
ไม่เคยครับ เห็ดเอ็นคือยังน้องบาทนี่น้องบาท
ฮะ
คือยังวะ อันนี้คืออะไรครับวันนี้ หมูปิ้ง
ชื่อหมามึงเป็นคนตั้งมึงก็จำไม่ได้เนาะ
เด็กมันนอกเขาเนาะ
โดนชนตอนไหนคะ
ประมาณบ่ายสามครึ่งจะบ่ายสามอีกแล้วเนี่ยเพศผู้
บ่ายสาม หมากูตัวเมีย
สีน้ำ เออ โอเคนะผมนะพอหมดจากอ่าอาการที่แบบสนุกไปแล้วนะครับนะคือตอนแรกในในใจจริงๆผมนี่ เครียดนะแบบว่ากลัวแบบกลัวหมาไม่รอดกลัวหมาตายผมว่าตอนนั้นที่แบบอาการพาไปหาหมอนี่คือแบบว่าอาการแบบ รู้สึกตัวนะแต่แบบว่าแค่ไม่ขยับอะไรเลยนะผมแค่อยู่อย่างนั้นแหละนอนอยู่นั่นแหละนะครับผมนะแบบตาก็ลอยเออแล้วที่จริงอ่ะผมอัดเสียงไว้เยอะอัดไว้เยอะตรงนี้นะแต่ว่าแบบคือไฟล์มันหายนะผมมันก็เหลือที่ผมให้ลงดูได้ต่อไปก็คือก็จะเป็นการทำความสะอาดแผลแล้วก็เอ็กซเรย์แล้วก็ ทำแผลเบื้องต้นไม่ก็น่าจะทำแผลเบื้องต้นนะครับผมนะ แล้วระหว่างนั้นอ่ะระหว่างที่ผมยืนรอมันที่หน้าห้องทำแผลนะนะโอ้มันผมเดี๋ยวมันจะเปิดคลิปเสียงที่มันร้องให้ดูทุกคนนะคือแบบเสียงมันร้องแบบอ้า แบบร้องแบบโอ้โหมันมาเจ็บนะผมเดี๋ยวไปดูเลยทุกคนนะผมนะไปดูเลยทุกคนไป ตอนที่แบบมันร้องตอนนั้นแบบโอ้โหใจผมแม่งจะขาดดูตอนนั้นสงสารมันนะมันตัวเล็กๆนั้นแม่งก็แบบประมาณเท่าไหร่วะไม่กี่เดือนเองหมาหมาน้อยๆเนี่ยเดือนกว่าๆเองนะผมนะแบบแล้วมันร้องเหมือนมันเจ็บนะผมมันเจ็บขาว่าหมอน่าจะแบบทำการ อ่าเขาเรียกว่าตัดขนมันเพื่อที่จะเย็บแผลทำความสะอาดแผลเอ้ยแต่ตอนนั้นผ่าตัดยังวะยังดิตอนนั้นแค่น่าจะแบบว่าแบบทำแผลเบื้องต้นก่อนเออยังไม่ถึงขั้นผ่าตัดนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูผลเอ็กซเรย์นะครับผมนะที่คุณหมอบอกว่ามันเป็นยังไงบ้างก็จะเดี๋ยวจะบอกในคลิปเลยคลิปมาอาจจะมีหลาย อี พี หน่อยนะผมนะก็ แบบว่าตัวเองในครั้งหนึ่งในชีวิตนะผมเคยช่วยหมาที่ราคาแบบแพงๆไม่ใช่หมาแพงนะค่ารักษาแพง <laughs> นี่นะครับเป็นกระดูกที่เอ็กซเรย์มาคือตรงนี้มันแตกนะครับทุกคนครับเห็นปะ นี่มันแตกปกติจะเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็มีตรงนี้ด้วยใช่ไหมที่มันร้าวแล้วก็ตรงนี้ร้าวนี่ร้าวร้าวร้าวแล้วก็ จะมีเอ่อตรงไหนอะตรงนี้ต้องเขาเรียกว่าอะไรยิงอะไรสักอย่างเลยครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันอันนี้เป็นแค่ด้านตรงนี้นะอันนี้คือมาดูด้านข้างนี่ครับจะกระดูกจะแตกมาอย่างนี้ครับ คือมันไม่ได้ใกล้เคียงกับการต่อเลยทุกคนครับดูดิ ก็เมื่อกี้ก็ค่าใช้จ่ายมาก็ประมาณ หมื่นห้าถึงสองหมื่นนะครับ เมื่อกี้นี้ก็ร้องไห้ไปครับเมื่อกี้ ผมกับน้ำตาเกือบแตกนะครับแต่ว่าเรามาขนาดนี้เราก็ต้องลองดูครับก็ถามหมอเลยครับว่ามันสามารถอ่าเขาเรียกว่าให้หมามันเดินได้หรือเปล่าถ้าเรารักษาไปแล้วหมอก็ว่า อ่าถ้ากระดูกมันยังต่อสามารถผูกอะไรทุกอย่างได้มันก็จะประสานได้นะครับคือจะมีให้เลือกไหมอันนี้อันไหนวะอันเนี้ยจะหกพันนะครับผมแค่เนี้ยหกพันนะแล้วก็จะเป็นอีกแบบนึงก็คือแบบนี้แบบเนี้ยนะครับผมจะแปดพันนะครับ แล้วก็ค่าสารเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ไม่รู้อ่ะอีก สามพัน แล้วก็ค่าเลือดมาอีก สามพัน ค่ายาค่าอะไรก็ตีสักสามสี่ห้าพันบาทนี้นะครับก็น่าจะประมาณสักสองหมื่นตีไปสักสองหมื่นได้นะครับ ผมก็สงสารมันนะครับมันหมาน้อยนะครับสงสารสงสารมากๆเลยนะครับ ตังก็ไม่ใช่ว่าจะมีนะครับแต่ว่าก็เขาจะลองหาดูครับ มันจะต้องจ่ายภายในวันนี้ด้วยมั้งครับดูทรงแต่ว่าคิวได้ตัดผ่าตัดหมาคือวันวันจันทร์ แต่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ถึงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวต้องให้หมอตรวจเลือดอีกกูดูนะครับแล้วก็วันนี้ก็น่าเสียสักค่าเอ็กซเรย์กับค่า ให้เลือดนะครับผมก็ประมาณพันกว่าพันหนึ่งประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีว่าจะเป็น ยังไงนะครับกับหมาเราตัวนี้นะ ดีครับดูครับตอนนี้ครับมากินกินข้าวครับนี่ครับดูครับอาการพามา วันนี้ก็เสียไปพันหกนะครับกับการไอ้ยังอะเอ็กซเรย์กับอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับพันหกนะครับวันนี้ดูแววตาดิทุกคนนะดูดิ ดูครับดู ตาม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับคลิปนี้มาอัปเดตให้ดูเฉยเดี๋ยวถ่ายคลิปก็คือวันจันทร์นะครับวันจันทร์เดี๋ยวไปผ่าตัดไอ้พวกเราตอนนี้สั่งข้าวกัน น้ำพี่กินอะไรเอาเลย